สวัสดียามเช้าครับ แม่ๆ ทุกคนทุกท่านพี่ๆ สวัสดีวันสงกรานต์ ดูแลสุขภาพก็ด้วยนะ อากาศมันร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยว โอ้ อยู่นี่ก็ร้อนครับ ฝนก็ตกไปวันก็หายไปหมดเลยนะ วันนี้ว่างๆ วันสงกรานต์ก็ไปเที่ยวกันหมด ผมก็มาเนี่ยครับ เนี่ยครับ น้ำแห้งลงมาเยอะ นี่ฮะ สระธรรมชาติ ปลาก็ขึ้นดี ไม่รู้กินไม่กินครับ แม่ๆ พี่ๆ FC ทั่วโลกนะ ฝากช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจ โอ้โห วันนี้มาน้ำแห้งหมดเลยครับ FC นี่ฮะ ดูปลาขึ้นนี่ครับ น้ำแห้งครับ นี่ครับผม เช้าๆ นี่บ่อปลาข้างหลัง มากับรถคู่ใจเนี่ยครับ FC ว่างๆ นะ ขายไม่ค่อยดี เขาไปเที่ยวกลับบ้านกันหมด อยู่นี่ก็ออกมาว่างๆ อะ ลองมาดู มันกินนะไม่กิน แต่ปลาก็ขึ้นดีครับนะ สวัสดีสงกรานต์อีกรอบนะครับ แม่ๆ พี่ๆ FC ทั่วโลกทุกคนทุกท่าน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นห่วงครับ ผมก็ดูแลตัวเองตลอด ขายไม่ดีก็ต้องทำใจครับ หมูกระทะตอนนี้ก็ขึ้นกันเยอะหลายร้าน เหมือนใครดีใครอยู่ครับ นี่ครับ มาดูธรรมชาติเช้าๆ ครับ FC นี่ปลาก็ขึ้นดี ไม่รู้กินไม่กินต้องรอลุ้นกันครับนะ เอามาสองคันเหมือนเดิมนี่ฮะ คันนี้คันหนึ่ง คันนี้คันครับ FC ได้ตวงก็กลับบ้าน พอได้กินก็โอเคแล้วครับ คิดถึงจำปาดงนะครับ เห็นอาทิตย์ไปจำปาดงก็ดีใจด้วยครับ ไปช่วยลุงเล็กๆ น้อยๆ ไปถึงก็มีงานทำพอดี โอ้ หลวงปู่พ่นน้ำอากาศเย็น โอ้ เห็นแล้วสวยงามเลยครับ เห็นแล้วขนลุก นี่นะครับ FC สระธรรมชาติ เช้าวันที่ 13 เดือนเมษา 67 นี่นะครับนะ ฝาก FC ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ลองมารอลุ้นกันครับ ว่าลากไม่ลาก กินไม่กิน มันก็มีตัวครับนะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ